สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเมฆ วินัยอาการหนักกลัวไม่รอดเอ่ยปากไล่ลูกไล่เมียแล้วเมฆ วินัย ไกรบุตรอดีตนักแสดงชื่อดังหลังป่วยเอ่ยปากไล่ลูกไล่เมียให้ออกไปจากชีวิตไม่อยากเป็นภาระอีกต่อไปจะมาทนอยู่กับผู้ชายแก่ๆแบบนี้ทำไมร่างกายเป็นแบบนี้ก็คงกลับไปทำงานไม่ได้หาอย่างอื่นทำไลฟ์สดขายอาหารเสริมเป็นดาราแก่ๆที่ชื่อวินัย ไกรบุตรไม่มีงานไม่มีละครไม่มีใครเอาไปถ่ายละครก็ไปเป็นภาระคนอื่นเขากองถ่ายต้องหยุดถ่ายขึ้นมาก็ไม่มีใครกล้าเสี่ยงกับเราหรอกช่วงก่อนอาการดีขึ้นจนได้ลดยาเหลือวันละ2 เม็ดกินแต่วันคู่วันขี้พักไม่ต้องกินปรากฏว่าร่างกายมันตีกลับประมาณ3 อาทิตย์จากลดยามันออกมาทรมานมากตอนนี้กินเจกินถั่วเต้าหู้เจกินข้าวได้ไม่เต็มที่ขึ้นลามไปถึงในปากไม่สบายแต่ต้องออกมาทำงานไม่มีละครไม่มีงานแต่ต้องมีอาชีพเพราะต้องรักษาตัวได้เงินกินข้าวเลี้ยงครอบครัวดูแลลูกซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าถึงแม้จะอาการหนักขนาดไหนแต่ทางด้านเมฆ วินัยก็มีภรรยาที่น่ารักอย่างเอชนรดาแสนสิงห์รังสีที่คอยดูแลสามีอยู่เคียงข้างไม่ห่างหลังป่วยอาการกลับมาแย่ลงอีกครั้งทางด้านเอชนรดาก็ได้คอยดูแลป้อนน้ำป้อนข้าวเป็นอย่างดีล่าสุดทางด้านเมฆ วินัยก็ได้กล่าวว่าได้พูดกับภรรยาไปตรงๆว่าให้ไปเถอะอย่ามาทรมานกับดาราแก่ๆคนป่วยแบบเราเลยปล่อยให้มันแย่ดีกว่าที่จะมาอยู่ทรมานด้วยกันแบบนี้มันหลายรอบแล้วมันไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งแต่นี่มันครั้งที่5แล้วเราก็เห็นใจเขาบอกตรงๆแต่เขาก็ไม่ไปเขาบอกจะอยู่จะสู้กับเราเราก็ขอบคุณมากๆเพราะทุกวันนี้ตีหนึ่งตีสองตุ่มมันขึ้นเขาก็ต้องลุกขึ้นมาก็ขอบคุณจริงๆอย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้เมฆ วินัย ไกรบุตรหายจากอาการป่วยไวๆด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ